สวัสดีครับ วันนี้ ผมก็ มีเรื่องจากประสบการณ์ตัวเองครับ เป็นเรื่องหลอนๆที่ชวนให้หลอนๆนะครับ เรื่องของเรื่องมีอยู่ว่านะครับ ปกติผมจะเป็นคนที่เดินทางต่างจังหวัดทุกที่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นใต้เหนือภาคกลางอีสานครับ ผมเป็นคนที่อยู่ทุกๆจังหวัดอยู่แล้วครับ แล้วก็ค่อนข้างเดินทางบ่อย แต่ จะถามว่าเจอบ่อยไหมครับ ก็ค่อนข้างที่จะเจอ สิ่งที่มองไม่เห็นค่อนข้างบ่อยครับ วันนี้ก็จะมาแชร์ เรื่องหลอนๆของตัวเองให้ฟังนะครับ เรื่องมีอยู่ว่า ประมาณปลายปีที่แล้วครับ ผมได้เดินทางไปที่กทมแล้วผมก็ได้ไปหาโรงแรมนอนอยู่แถวๆมีนบุรี ผมก็แบบรู้สึกได้เลยนะครับว่าช่วงที่ผมเข้าไปที่ห้องพักนะครับ ช่วงที่เข้าไปในห้องพัก ผมก็รู้สึกถึงแบบสิ่งที่มันรู้สึกแบบขนลุกเลยครับ คือปกติเป็นคนที่ค่อนข้างเจอบ่อย แล้วก็กลัวกลัวแบบกลัวที่สุดเลยครับ ทุกวันนี้นอนอยู่บ้านก็ยังต้องเปิดไฟครับ อย่างไฟข้างหลังเนี่ยฮะไฟหัวเตียงครับ ต้องเปิดตลอดเลย ไม่เปิดไม่ได้ครับ รู้สึกกลัวมาก แล้วก็เรื่องทั้งทุกอย่างนะครับที่ผมเจอในวันนั้น ประมาณทุ่มหนึ่งคือวันนั้นเหนื่อย ในช่วงประมาณ6 โมงเย็นนะครับ6 โมงเย็นผมก็อาบน้ำเสร็จกินข้าวปกติ ก็อยากจะพักผ่อนพอหลับ ตื่นขึ้นมาประมาณเกือบทุ่มหนึ่ง มีคนนะครับโอ้โหแม่งขนลุกเลย มีเห็นแบบร่างอะครับมานอนทับ แล้วก็ไฟห้องเนี่ยกระพริบกระพริบอะไฟเพดาน ขนลุกขนลุกจริงๆครับ ไฟเพดานกระพริบ ดับ ปิดดับปิดดับปิดดับ อยู่ระยะหนึ่ง แล้ววันนั้น ผมแบบ ตะโกนเลยครับว่า ต้องการอะไร ทำไมต้องมาแกล้งกันด้วย บทสวดพระเครื่อง ท้าวเวสทุกอย่างครับ หูอะไรอย่างเงี้ย คือผมทุกครั้งที่เดินทาง ผมจะเป็นคนที่ พก เครื่องรางตลอดอยู่แล้ว เพราะเราเป็นคนกลัว สิ่งที่มองไม่เห็น เนี่ยครับ อย่างเนี้ยก็จะเป็นท้าวเวสสุวรรณครับ แล้วก็เป็นหูของ งานป่าช้า แล้วสิ่งที่ผมพกอีกนะครับ ก็คือ ตะกรุดไอ้ไม่ใช่ครับ เป็น อะไรนะ เนี่ยครับ พญาครุฑ ของ ไม่บอกว่าของวัดไหนนะครับ แต่ของแท้แน่นอนครับ เป็นครุฑวัดดังครับ ยังเจอครับ แขวนทั้งครุฑ ตะกรุดทุกอย่างคือมีหมดเลย ไม่ว่าจะการทำรองเท้าให้เป็นหยินหยางครับแบบว่าถอดรองเท้าไว้หน้าห้อง ไว้ที่ หน้าประตูครับก็สลับให้ หัวรองเท้าไปฝั่งหนึ่งแล้วก็หัวอีกทางไปฝั่งหนึ่งให้ชี้อย่างเงี้ยครับชี้ให้เป็นหยินหยาง ชี้แบบนั้นเลยครับ ทั้งวางเหรียญบาทเหรียญ10ในการซื้อที่วางในห้องน้ำวางระเบียงหรือว่าวางตรงชั้นอื่นๆนะครับ วางทุกอย่างที่เรารู้สึกว่าทำแล้วเรารู้สึกสบายใจรู้สึกปลอดภัย แต่สิ่งที่เราเจอนะครับ เหมือนเดิม แล้วโรงแรมนี้นะครับขึ้นมาแบบทับเลย รอบแรกขึ้นทับไฟกระพริบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บผม กลัวครับแต่ด้วยที่เหนื่อย แล้วก็รู้สึกไม่ค่อยสบายด้วย ก็ได้พูดไปว่า คุณต้องการอะไร ทั้งนั้นที่ผมก็มานอนแต่ผม ไม่แน่ใจว่าโรงแรมนี้เรื่องเล่านี้ครับ ของมินบุรีครับ เดี๋ยวผมจะเล่าตอนท้ายให้ฟังครับ แล้วพอเจอ รอบแรกหายไป ประมาณเกือบครึ่งชั่วโมง ผมก็นอนต่อ ผมยังไม่ไปนะยังไม่ย้ายโรงแรม ผมได้นอนต่อแบบ เหมือนเดิมเลย รอบที่สองคือค่อมอีกครับ เราอีกขนหัวลุกเลยตอนนี้ รอบที่สองคือนั่งค่อมเหมือนเดิมครับ เป็นร่างใหญ่ครับ นั่งค่อมแล้วก็มองหน้า ผมแบบรู้สึกได้เลยว่า เหี้ยอะไรวะเจออีกแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเหมือนตะโกนแล้วก็แบบ มึงต้องการอะไรจากกูวะ คือไม่ไหวแล้วครับวันนั้นคือแบบไม่ไหวรู้สึกแบบไม่ไหวกับการที่เราเจอสิ่งแบบนี้เลยครับเพราะว่าโดยปกติแล้วเราเป็นคน ค่อนข้างกลัวอยู่แล้วยิ่งเราเจอครับ ยิ่งกลัวกว่าเดิมแต่ถ้าถามว่าแบบพอเราเจออย่างนี้เราทำไงรู้ไหมฮะ ปกติต้องย้ายโรงแรมใช่ไหมครับ ผมไม่ได้ย้ายแม่งลงไปกินเหล้ากับเพื่อนลงไปกินเหล้าต่ออะไรเงี้ยชวนเพื่อนมากินเหล้า กินให้เมาฮะเมาแล้วก็ขึ้นไปนอน ตั้งแต่พอเมาเสร็จปุ๊บเช้ามาเราก็ลืมแล้ว ในเรื่องที่แบบคือถ้าเราเมาปกติแล้วผมดื่ม ผมไม่ได้สนใจอะไรอยู่แล้วถ้าดื่มก็คือแบบปลุกก็ปลุกยากแล้วครับตื่นอีกทีก็คือเช้าวันนั้นก็ดื่มกับเพื่อนไปถึงตี 4กับตี 5มันก็อยู่ในช่วงจังหวะของเช้าพอดี พอตอนเช้าประมาณ 11 โมงผมเก็บของแล้วผม ไปถาม ข้างๆที่เป็นร้านอาหาร ไปกินข้าวครับแต่ว่าไปเล่าให้ป้าฟัง ว่าผมเจอเรื่องแบบเนี้ยในโรงแรมนี้ ป้าบอกว่า หลายๆคนก็เจอ แบบผมเลย ก็ไม่รู้ว่าแบบ เป็นที่โรงแรมหรือว่าเป็นที่เราเจอบ่อย อันนี้เป็นเรื่องแรกนะครับของโรงแรมนี้ เรื่องขนหัวก็มีประมาณนี้ครับ โดยปกติเราก็เป็นคนที่เจอบ่อย เจอตั้งแต่เด็กอยู่แล้วครับ ตั้งแต่ ทั้งเคยบวชภาคฤดูร้อน บวชแบบกับเพื่อนๆอะไรเงี้ย ก็เจอ แต่เรื่องนี้ก็เจอบ่อย เจอมาตลอด ชินไหมก็ไม่ชิน กลัวตลอด ทุกวันนี้ก็ยังกลัวอยู่เลยครับ ทุกครั้งที่ผมไปนอนโรงแรม ผมจะทำตามศาสตร์ทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะซื้อที่ใช้เหรียญซื้อที่ หรือว่าการเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าไป คุ้มครองเอาเทพเข้าไป พกอะไรเงี้ยติดตัวตลอด ก็ยังโดนเหมือนเดิมครับ แต่สิ่งที่ผมจะโดนบ่อยที่สุดคือเวลาที่ ร่างกายเหนื่อย เหนื่อยล้าจากการเดินทางหรือการทำงาน เหนื่อยทุกสิ่งทุกอย่างที่เจอ แบบเนี้ยครับ พอล้มตัวลงนอน สัมผัสได้เลยครับว่ามีอะไรสักอย่าง แต่ด้วยที่ผมเป็นคนที่นอนโรงแรมบ่อย นอนโรงแรมบ่อยมาก เดือนหนึ่งนอนอยู่ประมาณ 15-20 วันเลย แล้วก็ เวลาไปต่างจังหวัดอย่างเงี้ย เชียงใหม่ เชียงรายอะไรเงี้ย โดนประจำครับ โดนมีหลายๆเรื่องมากครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเชียงใหม่ที่แบบไปเช่า Fortuner เขาขับ อันนั้นก็มีคนทักเข้ามาว่า มากับใคร อันนี้ก็โดนนี่ครับ เป็นคนที่โดนบ่อยมาก ทั้งๆที่ขับรถคนเดียว ตี 5:30 กับ 6 โมงเช้าไปหาข้าวกิน ไปหาหมูปิ้งกิน อันนี้ที่เชียงใหม่นะครับ ส่วนเรื่องหลอนๆนะครับ ยังมีอีกเยอะ เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟัง ในคลิปต่อๆไปครับ ใน EP ต่อไป อันนี้เป็นเรื่องเล่าของ ทางมีนบุรีครับ ที่เจอมา ทุกวันนี้ขับรถก็ยังมี หลอนๆบ้าง เจอบ้างไม่เจอบ้าง แต่ไม่ชินนะครับ เป็นคนที่ไม่ชินกับสิ่งนี้ครับ และเป็นคนที่กลัว เรื่องนี้ และทุกครั้งก็จะนอนแบบเกือบเช้า หรือว่าปล่อยให้ตัวเองเมาแบบสุดๆ แล้วก็นอนอย่างเงี้ยครับ โดยปกติแล้วชีวิตผมคือ ถ้าไปต่างจังหวัดก็คือเป็นแบบนี้เลย เป็นคนที่กลัวที่สุดเลย แล้วก็เพื่อนๆก็ทักนอนคนเดียวระวังนะ นู่นนี่นั่น ไอ้เราก็แบบ มันระวังไม่ได้หรอก เพราะว่าสิ่งที่เราไปนอนนะครับ เราไม่รู้ว่าเราไปนอน ที่ใคร ไปนอนห้องไหน แต่วิธีแก้วิธีการหรือวิธีต่างๆเนี่ย เราก็ไม่รู้ว่าเราจะต้องแก้แบบไหน โรงแรมหลอนๆ โรงแรมเก่าๆที่ผมไปนอนหลายๆที่ก็เจอ เดี๋ยวผมมาเล่าใน EP ต่อไปให้ฟัง อันนี้ก็ประมาณนี้ก่อน อาจจะเล่าไม่ค่อยน่ากลัวหรือสนุกเหมือนคนอื่นนะครับ เพราะว่า ปกติเป็นคนไม่ค่อยเล่าเรื่องแบบนี้อยู่แล้ว แต่ก็มีอาจจะเล่าบ้างให้เพื่อนๆฟัง แต่มันก็ไม่ค่อยน่ากลัวหรอกครับ เพราะว่าเราเป็นคนเล่าเรื่องไม่ค่อยน่ากลัว ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเจอกัน EP ต่อไป สวัสดีครับที่ฟังจนจบ เป็นเรื่องที่ ซีเรียสมากสำหรับตัวผมนะครับ เป็นคนขี้กลัว แล้วพอเจออะไรแบบ แค่เสียงดัง หรือว่าแบบ เสียงอะไรนิดหน่อยเนี่ยก็รู้สึก ถึงความกลัวแล้ว เรื่องเล่าเยอะมากตั้งแต่เด็กจนโตเนี่ย โดนแบบ 30-40 ครั้งเลย แล้วก็ส่วนมากก็จะเป็นโรงแรม แต่ถ้าเจอหนักๆก็จะเป็นอพาร์ตเมนต์เก่าๆ แล้วก็ถ้าเจอเห็นแบบชัดๆเลยก็คือตอนที่บวช อยู่เป็นบวชภาคฤดูร้อน เป็นบวชของภาคอีสานครับ อันนี้เจอบ่อย แล้วก็เจอประจำ ประมาณนี้ครับ